สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับผมนะถ้าใครที่ต้องการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้วันแรกนะครับผมนะถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเงินรัฐเนี่ย800 บาทเนี่ยเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เจอในเช้านี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครหลายท่านนะครับผมว่าดำเนินการ กดยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับผมนะก็อาจจะต้องดำเนินการอีกนิดนึงในเรื่องของการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเป็นเวอร์ชันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน 11.47.0 นะเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับต้องทำอย่างไรนะครับถึงจะใช้สิทธิ์ได้และแน่นอนครับวันนี้ 1 กันยายนนะครับผมเวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปก็สามารถนะครับที่จะดำเนินการนะครับเติมเงินเราเข้าไปก่อนนะแล้วก็ค่อยไปใช้สิทธิ์นะครับผมมาดูกันว่าก่อนที่จะใช้สิทธิ์ได้นะดำเนินการทำอีกนิดหนึ่งนะครับ แน่นอนครับว่าถ้าใครเข้าไปเนี่ยนะครับเงินของรัฐก็คือหน้านี้นะตามที่แบ่งปันไปก็คือ800 บาทนะครับสิ่งที่สำคัญเขาก็ระบุตามที่หลายท่านรับทราบคือว่า ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นี้นะครับเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการกรุณาใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 14 วันนับจากวันที่ได้รับสิทธิ์นะครับอันนี้สำคัญนะถ้าสมมุติเราได้รับสิทธิ์วันนี้นะครับวันที่ 1 กันยายนเป็นวันแรกแล้วท่านจะต้องใช้สิทธิ์นะครับก็ภายในวันที่ 14 กันยายนอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมกรอบระยะเวลาตามที่เขากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเวลาท่านเข้ามาหน้านี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูกันว่าเข้ามาอย่างไรท่านสามารถใช้นะครับเงินรัฐที่สนับสนุนให้ในวันที่ 1 กันยายนสูงสุดนะครับ150 บาทนะที่เงินรัฐสนับสนุนนะครับวิธีการใช้ไปร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับเลือกซื้อสินค้าแล้วก็นะครับนะร้านค้าเขาก็จะมีนะครับแอปพลิเคชันถุงเงินใช่ไหมครับทำการสร้าง QR code ให้ท่านก็จะต้องสแกนจ่ายโดยการกดตรงนี้สแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะครับอันนี้ก็เวลาท่านกดปุ่มนี้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็จะเอานี่แหละไปทำการสแกนอะไรครับของร้านค้านั่นเองนะนะทีนี้หลายท่านอาจจะเจอปัญหาเช้านี้นิดนึงนะครับเมื่อท่านเข้าไปนะครับในส่วนของแอปเป๋าตังนะบนมือถือของเราใช่ไหมครับใส่รหัสผ่าน6หลักนะครับใครที่นะจำได้ก็ใส่ปกติใครจำไม่ได้นะก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับผมนะว่ารหัสเราเนี่ยยังไงบ้างนะครับลองดูนะครับเมื่อใส่รหัสผ่านมาเรียบร้อยนะครับก็เข้ามาปกติในหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นหน้าในเรื่องของ G-Wallet ที่เราจะเข้าไปในหน้าหลักนะครับเมื่อกดหน้าหลักปุ๊บนะฮะขึ้นตรงนี้เลย แอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่เพื่อใช้บริการนี้นะครับสามารถอัปเดตเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดได้ที่ Google Play Store ก็มี 2 ปุ่มปรากฏก็คืออะไรครับทำภายหลังกับอัปเดตนะครับทีนี้เนี่ยนะก็ลองกดว่าเฮ้ย ก็ชั่งใจอยู่ว่าเราจะกดอัปเดตดีหรือนะครับทำภายหลังนะก็ถ้าสมมุติว่ากดอัปเดตเนี่ย choice เราจะยืนยันตัวตนใหม่หรือไม่หรือมันสามารถที่จะใช้ได้เลยเงี้ยก็มีความชั่งใจใช่ไหมครับก็แน่นอนพอมีความชั่งใจก็เลยกดอะไรครับทำภายหลังนะครับเมื่อกดทำภายหลังปุ๊บ ก็ไม่ไปอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับนะก็แน่นอนครับก็บังคับให้กดอะไรครับอัปเดตนะฮะเพราะนั้นจำใจที่เราจะต้องกดอัปเดตเดี๋ยวไปดูกันว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกดอัปเดตแล้วใช่ไหมครับมาดูกันครับ เมื่อกดอัปเดตครับก็โชคดีนะให้เลือกนะครับมาที่นะครับในส่วนของการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ไม่เป็นไรครับเราก็กดอัปเดตไป เมื่อกดอัปเดตเรียบร้อยก็รอประมวลผลนะครับให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะก็เปิดนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังมาหลังจากที่อัปเดตแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับผมก็จะมีเวอร์ชันปรากฏตรงนี้ว่าเป็นเวอร์ชัน 11.47.0 นะครับผมที่มีการอัปเดตล่าสุดนะครับเมื่อมีการนะครับผมนะโหลดใส่นะครับรหัสอีกครั้งหนึ่งก็กดถัดไปได้เสร็จแล้วเรากดคำว่าถัดไปนะครับเมื่อกดถัดไปนะครับผมก็จะมาปรากฏนะครับในส่วนของหน้า G-Wallet เหมือนเดิมตรงนี้นะครับตรงหน้าหลักนะท่านก็กดนะครับผมในส่วนของปุ่มหน้าหลักนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับซึ่งก็เป็นหน้าที่นะครับโชว์แบนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งนะครับหรือว่าเมนูนะครับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับผมในส่วนของหน้านี้นะครับตามที่แบ่งปันไปเนี่ยก็คือว่าจะมีในเรื่องของเลขบัญชี G-Wallet ของเรานะครับมีชื่อของเรามีเงินของเราที่เหลืออยู่นะครับในโครงการที่4หรือเฟส4ที่ผ่านมาใช่ไหมครับอันนี้แหละนะท่านจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะหลายท่านอาจจะเติม800ทีเดียวนะครับหรือว่าเติมมากกว่านั้นก็แล้วแต่หรือเติม150 บาทนะครับโดยการกดปุ่มเงินเข้านะครับ G-Wallet ตรงนี้นะครับเติมไปตามรูปแบบนะครับที่บอกนะว่าจะเติมแบบในส่วนของไม่ว่าจะผ่านแอปธนาคารผ่านทางด้านของพร้อมเพย์ QR Code หรือว่าผ่านตู้ ATM นะฮะก็สามารถที่ดำเนินการเติมได้เพื่อเอาเงินเราเข้าไปก่อนนะครับเมื่อท่านเติมนี้เงินเราจะมาปรากฏตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับนะในเรื่องของแบรนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งนะครับเวลาท่านกดนะตรงนี้นะก็จะนะครับมาไปสู่การใช้งานได้เลยใช้สิทธิ์นะครับทีนี้หลายท่านก็อาจจะอยากจะเช็คดูนะครับท่านสามารถกดตรงนี้นะรูปมุมนะฮะที่มันเป็นเซตค่าหรือฟันเฟืองนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับท่านกดปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมาปรากฏในเรื่องของเกี่ยวกับโปรไฟล์รายละเอียดของเรานะครับเช่นชื่อของเราเบอร์มือถือของเรารวมไปถึงในเรื่องการยืนยันตัวตนนะครับผมนะมันก็จะแสดงแบบนี้อันนี้กรณีที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับเลื่อนมาข้างล่างนะครับผมนะฮะก็จะมีเวอร์ชันนะครับตามที่อัปเดตไปเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ 11.47.0 นี่ก็เป็นลักษณะที่เราสามารถตรวจสอบนะครับหรือว่ากดปุ่มตรงนี้ได้ในการตรวจสอบในเรื่องของโปรไฟล์ของเรานะครับทีนี้กรณีการใช้สิทธิ์นะครับผมท่านก็กดตรงนี้นะครับปุ่มคำว่าใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับก็จะมาปรากฏหน้านี้เงินของรัฐ800 บาทที่บอกว่าเข้าแล้วเนี่ยเข้าตรงไหนตรงนี้ไงฮะ นะครับนี่คือตลอดระยะเวลาของโครงการใช่ไหมครับก็คือกันยาตุลานะก็จะมีเข้าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดเตือนของเขาตามที่แจ้งไปนะครับแล้วก็สิทธิ์ต่อวันที่สามารถใช้ในวันนี้เงินรัฐสนับสนุนสูงสุดเนี่ย150 บาทคือตรงนี้นะครับผมนะเมื่อท่านเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอันนี้คือใช้งานได้ละโดยการใช้งานก็คือกดสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ตามที่ย้ำไปนะแล้วก็จะมาขึ้นนะครับในส่วนของพื้นที่ที่เราจะต้องเอาไปวางนะครับ QR ร้านถุงเงินนะแล้วก็ให้อยู่ในกรอบกำหนดนะอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับทีนี้หลักการนะครับในการที่เราจะต้องไปจ่ายเงินยังไงอันนี้ครับไปวางนะครับทับในส่วนของนะถุงเงินของร้านค้าแบบนี้เลยนะครับให้กรอบตรงนี้นะครับผมนะให้มันตรงกรอบแบบนี้นะครับอาจจะลำบากในช่วงแรกนะครับผมลองดูนะใครไปใช้แล้วก็มาอัปเดตกันว่าใช้ได้สำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาใดๆนะถ้าสามารถไปสแกนนะครับในส่วนของแอปถุงเงินร้านค้าได้เลยนะครับเมื่อทำการสแกนได้ก็จะมาปรากฏหน้าที่ท่านจะต้องยืนยันการชำระเงินสมมุติว่านะครับในการใช้จ่ายเนี่ยนะครับก็คือร้านค้านะครับที่เราไปซื้อเนี่ยคือ200 บาทเขาก็จะมีระบุนะครับว่าร้านค้าคือร้านอะไรชื่อร้านไหนอันนี้คือเป็นของเรานะสินค้าคือ200 บาทเนี่ยเขาจะคิดอย่างไรเขาก็จะคิดจากสิทธิ์คนละครึ่งนั่นคือเงินของรัฐเท่าไหร่ครับ100 บาทนะครับเขาก็จะหักไปอีก100 บาทเนี่ยจะเป็นเงินของเรานะผมก็คือคนละครึ่งนะครับตามที่ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับเงินรัฐหักไป100 บาทเงินเราหักไป100 บาทนะครับผมภาพแบบนี้เลย200 บาทเนี่ยมูลค่าเราซื้อก็กดเลยครับยืนยันการชำระเงิน เมื่อกดปุ่มคำว่ายืนยันการชำระเงินนะครับผมก็จะต้องใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเป็นรหัสเดียวกับที่ท่านกดเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังตอนเริ่มต้นเมื่อใส่ไปนะครับใน6หลักนี้ก็จะปรากฏนะครับในส่วนของการทำรายการสำเร็จนะเสร็จสับเรียบร้อยในวันนี้ก็คือวันที่1กันยายนนะครับผมระบุเรียบร้อยว่านะครับมูลค่า200 บาทนะครับเงินของรัฐ100เงินของเรา100นะครับผมก็สามารถที่จะตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับเรียบร้อยนี่คือการใช้เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้วันนี้1ครั้งแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของภายใน14วันนะที่ต้องใช้นะครับทีนี้ท่านสามารถที่จะนะครับดูในส่วนของรายการที่ท่านซื้อได้นะครับโดยการที่ เข้ามาแล้วก็ตรวจสอบนะครับในหน้านี้นะที่อยู่ด้านล่างนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนอกจากในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับผมก็จะมีในส่วนของอะไรครับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้ที่ใช้บัตรประชาชนเงินก็เข้าเช่นเดียวกันนะครับผมก็ลองไปตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ที่มาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับช่วงเช้านี้อาจจะต้องอัปเดตเวอร์ชันนิดนึงสำหรับการใช้งานนะครับผมนะก็อาจจะไม่ได้มีติดอะไรในการอัปเดตช่วงเช้านะครับผมก็ทำตามที่เราแบ่งปันไปเพราะว่านะในสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ต้องมีการอัปเดตเพราะว่ากดอัปเดตภายหลังก็ไม่ยอมใช่ไหมครับนะก็เลยต้องกดอัปเดตตรงนี้ไม่ได้มีติดอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการสแกนใบหน้าหรือว่ายืนยันตัวตนอะไรอีกครั้งนะครับผมก็อัปเดตได้ปกติในเวอร์ชั่นล่าสุดนี้นะครับเอาละภาพประมาณนี้นะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับหลายท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับข้อมูลนะอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีติดขัดประเด็นปัญหาอะไรก็พิมพ์มาสอบถามกันใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือว่าไปใช้แล้วนะครับในส่วนของครั้งแรกก็มาพิมพ์แบ่งปันกันนิดนึงว่านะครับผมติดขัดประเด็นปัญหาอะไรไหมตอนสแกนจ่ายเงินเนี่ยนะครับผมนะฮะมีเทคนิควิธีการอย่างไรก็พิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับเอาละวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ